ยายแตงสิพาไปเก็บผักเสี้ยนได้บัดนี้พี่น้องจ๋า ดอนนี่ละยายแตงมาเก็บอ่ะ <laughs> พี่น้องเห็นนะเขากำลังเป็นดอกแล้ว ดอนนี่เป็นดงเลยค่ะเบิ่งเบี้ยเขากำลังขึ้นพุ่นน่ะ ดอนนี่หลายพี่น้องจ๋า ยายแตงสิมาเบิ่งแล้วนี่ โอ้ยเขาบ่ทันได้ใหญ่พี่น้องเบิ่งเบิ่ง แม่นหมดแล้วเบี้ยผักเสี้ยนนะพี่น้องเอ้ย เขาขึ้นซ่ากว่าหมู่ซุ้มใหญ่ก็ใหญ่แล้วซุ้มมันกำลังขึ้นก็กำลังขึ้นกำลังเป็นเป็นดอกขาวหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นไหมเอาเขาขึ้นเป็นดอกหมดแล้วพี่น้องจ๋าเบิ่งเนี่ย น่ะ เป็นดอกหมดแล้วค่ะโอ้มันยอดขิงขิงอยู่หม่องนี้ปีกายนี่ยอดอวบอวบปีนี้ยอดขิงขิงพี่น้องจ๋ายอดน้อยๆยายแตงบ่เอาดอก ยายแตงสิไปเก็บอีกป่าหนึ่งมื้อนี้ อุ้ยหิมะลงมาทั้งลมทั้งหิมะพี่น้อง จะน้อยก็สิแม่นฝนล่ะยายแตงว่าเนี่ย มันยอดน้อยๆมันยอดหลายอยู่พี่น้องจ๋าแต่ว่ามันยอดน้อยๆ หิมะตก หิมะเริ่มมาแห้งแล้วพี่น้องจ๋าทั้งลม หมากเชอรี่ป่าก็กำลังเป็นหมากเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องจะหมากเชอรี่ป่านี่ โอ้ยใบมัน กำลังเป็นหมากดกดก เอ๊ะโอ้ย หิมะกำลังตกแฮงมาแฮงเลยพี่น้องจ๋ามานำลม มากับลมยายแตงบ่เก็บเอาดอกป่านี่เอ้าเข้าตาคน อุ้ยทางนี้แฮงกำลังเป็นเบี้ยอยู่พี่น้องยายแตงสิลงไปเบิ่งข้างล่าง ข้างล่างเขาก็มีอีกอยู่ บ่อึดดอกจ้ายายแตงสิไปหาเก็บเอายอดใหญ่ๆ อันนี้มันยอดน้อยยอดขิงปีกายนี่อ้วบอ้วบปีกายยายแตงก็เก็บอยู่นี่แหละ ปีนี้ยอดน้อยๆขิงๆยายแตงบ่เอาดอก ยายแตงสิไปหาเก็บเอายอดอวบๆบ่มีก็บ่เก็บเมียบ้านหิมะตกมาแห้งแล้วปลิวว่อนๆลงมาทั้งลมพร้อมพี่น้องจ้ะ ไปจ้าไปเนาะไปต่อไปต่อ